เท้าสีเข้มๆค่ะรองเท้าสีขาวค่ะ
ใส่เสื้อลายสก๊อตสวมหมวกใส่อะไรนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่นั่นไหน สวัสดีครับ ได้ยิน เหตุเกิด นานหรือยังครับ
เมื่อกี้ค่ะ
กร0125มีเหตุ336เป็นที่หน้าโรงแรม หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาตึกคอมเพล็กซ์
แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ตัวนึง ผมกลับไปดูนะ
ค่ากระเป๋าค่ะ เจอแล้วค่ะ
ยกมือขึ้น
แบบล็อกกุญแจมือได้ไหม เอาเลยเนาะ งั้นจะ3เทค
ปน0 2 1 9 2
หน้า
ฮัลโหล น้องถอยไปยืนตรงที่ถอยหลังถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังนิดนึง โอเคขอบคุณครับ
รวมอยู่หน้าหมดเลย ซื้อกล้องรวม
ตรงทางเข้าโคสัง ครับ
คราวนี้ ผู้เสียหายนะครับซึ่งกดเมื่อสวมยามแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเหตุมาเนี่ยก็จะมีภาพลักษณะเป็นวิดีโอคอล นะครับ คน ส่วนวิทยุก็จะเห็นภาพผู้แจ้งนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยให้ข้อมูลนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับคนร้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิรูปพรรณเป็นเส้นทางหลบหนีแล้วก็ทรัพย์ที่ถูกทุบร้ายนะครับ ให้ข้อมูลนะครับแล้วคราวนี้หลังจากนั้นเสร็จนะครับศูนย์วิทยุก็จะสั่งการให้สายตรวจนะครับเข้าไป ระงับเหตุโดยไปสกัดจับจุดที่คนร้ายหลบหนีตามตำหนิรูปพรรณที่ผู้เสียหายแจ้ง นะครับอันนี้จะเพิ่มช่องทางให้เกิดความรวดเร็วนะครับ คือรู้พิกัดนะครับว่าเหตุเกิดที่ไหนและคนร้ายหลบหนีไปที่ไหน นะครับโดยในส่วนของตู้ SOS เนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ3ตัวนะครับก็คือบริเวณ บนตู้เนี่ยจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับและมีลำโพงให้ผู้เสียหายผู้แจ้งเหตุได้ นะครับ